เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Moonlight Blade นะครับ เกม MMORPG ระดับพรีเมียมใหม่ล่าสุดจาก Garena ตอนนี้เลยนะครับ เขาเปิดให้ท่องยุทธภพ หรือเปิดเป็น โอ บี ที Open Beta อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาหรือเมื่อวานนั่นเองนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดให้นะฮะ และข้อดีของเกมนี้นะครับ คือมันเล่นได้ทั้งมือถือและ พี ซี นะครับ ต้องบอกเลยว่าภาพโคตรสวยทำออกมาได้ดีมากนะครับ นี่ดู โอ้โหดูดิครับ ไร้ที่ติจริงๆนะฮะ อะไรจะสวยขนาดนี้นะครับ ภาพเกม โอ้โหทำออกมาดีมากนะครับ คมชัดสูงสุดถึง สี่ เค สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านแอป Garena นะครับสำหรับ พี ซี นะ ส่วนทางฝั่งของมือถือเนี่ยก็โหลดปกติเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปปรับภาพให้คมชัดแบบ เอช ดี ด้วยนะครับ ถ้าภาพสวยเนี่ยมันเพิ่มความฟินเวลาเล่นเกมสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไปนะครับเขามีแจกของรางวัลสุด limited ยกเซิร์ฟด้วยนะครับ เพื่อเป็นไอเทมไว้ตั้งตัวนะครับเนี่ยเข้ามาถึงในตัวเกมนะครับ ก็จะอยู่ในโซเชียลแล้วก็มาที่กล่องจดหมายนะครับ อันนี้เลยนะครับของขวัญต้อนรับยอดฝีมือ ก็จะมีในส่วนของตั๋วฟ้านะครับ เก้าสิบเก้า ใบ เหรียญเงินนะครับตำราวีรชน สองจำนวน ห้า ชิ้น ฉายาบุกเบิกยุทธภพจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ อ่ะ ผมกดรับก่อนเลยนะครับปุ๊บ นี่โอ้โหได้ฉายาได้อะไรด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นของขวัญลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพิ่มเติมเป็นรางวัลเพิ่มเติมทั้งเซิร์ฟ เพราะว่าลงทะเบียนครบตามเป้าของเกมที่เขาวางไว้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะแจกเยอะหน่อยนะของรางวัลที่ได้นะครับ ก็จะมีพวกเงินนะครับตำราวีรชน ศิลาชำระนะครับ รับตั๋ววีรชน ตึงแชยงตัวละครคู่หูสีม่วงนะครับ อ่ะผมกดรับเลยปุ๊บเยอะขนาดนี้นะครับดูดิ โอ้โหเยอะจัดอะผมบอกเลยอ่าแล้วก็มีออร่าผีเสื้ออีกด้วยนะครับ นี่นี่นี่อ่านี่นี่นี่เป็นออร่าผีเสื้อนะครับ กดใช้เลยละกันปุ๊บเนี่ยเห็นไหมที่ตัวผมก็จะมีออร่าผีเสื้ออย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหอย่างเท่นะครับ น่ารักซะไม่มีนี่ครับดูดิครับ โอ้โหน่ารักจัด แล้วก็ส่วนคนนะครับที่เข้าไปเล่นในช่วงทดสอบเซิร์ฟเนี่ยก็จะได้พวก costume ถาวรเครื่องประดับนะครับ แล้วก็พวกแพ็คยกเซตต่างๆนะครับ แต่มีเงื่อนไขคือเราต้องใช้ ไอ ดี Garena เท่านั้นนะครับ ที่ใช้เล่นในตอนช่วง closed beta นะครับ
阿暖，你信中说一些有趣的事，
ถึงจะได้รับรางวัลนะดูของรวมๆเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับแจกหนักจัดเต็มจริงๆนะเกมนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
不知是为何事？暂时保密。你踏入江湖以来，有没有遇到什么有趣的事呀？
ไปให้สุดเอาใจสายเติมอีกด้วยนะครับ เติมมากเติมน้อยได้หมดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมและโปรโมชั่นอันนี้นะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ Shopee Pay เนี่ยเขาร่วมฉลองเปิดตัวเกมใหม่ Moonlight Blade นะครับแค่เราเนี่ยทำการเติมเกมบนเว็บเติมเกม .com แล้วเลือกจ่ายผ่าน Shopee Pay ครั้งแรกนะครับในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีมูลค่าสามร้อยบาทนะครับขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บเติมเกม .com นะครับแล้วไปที่เกม Moonlight Blade นะครับนี่เพื่อที่เราจะได้ทำการเติมนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าระบบแล้วให้เราทำการเลือกจ่ายผ่าน Shopee Pay นะครับนี่เลยครับคลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหมก็จะมี rate ราคาต่างๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกโบนัสนะที่เราจะได้จากการเติม Shopee Pay ด้วยนะครับเราก็เลือกเติมได้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วทำการกดชำระเงินนะครับหลังจากเติมแล้วนะกลับไปที่หน้าเว็บเติมเกม .com นะครับแล้วกดไปที่รูปภาพกิจกรรมของ Shopee Pay ด้านบนเนี่ยนะครับนี่นี่นี่กดเลยนะครับปึ๊บเพื่อเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับและให้เรานะครับทำการเลื่อนไปด้านล่างเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับหาคำว่าคัดลอกโค้ดที่เราจะได้ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราก็จะได้โค้ดมานะครับและให้เรากลับเข้าไปที่ตัวเกมแล้วนำโค้ดที่ได้นะครับไปรับไอเทมฟรีๆชิวๆเลยนะครับเงินที่เติมไปก็ยังอยู่แถมยังได้ไอเทมมาฟรีๆอีกด้วยนะครับโคตรคุ้มนะผมบอกเลยโปรโมชั่นนี้เนี่ยแลกรับไอเทมได้ตั้งแต่ สอง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับจำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งบัญชี Shopee Pay หนึ่งโค้ดต่อหนึ่งตัวละครในเกมนะครับแนะนำนะครับเติมเกมต้องเติมผ่าน Shopee Pay บนเติมเกม .com โปรโมชั่นเพียบนะครับนี่ครับดูนะได้จริงนะครับดูของเพียบเลยนะครับโอ้โห คุ้มมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะเราก็จะได้ของรางวัลนะครับจากเติมเงินครั้งแรกของในตัวเกมอีกด้วยนะครับเท่ากับว่าเราได้สองต่อเลยนะจากทั้ง Shopee Pay ผ่านเติมเกม .com นะครับแล้วก็จากตัวเกมของ Moonlight เองอีกต่อหนึ่งนะครับอ่ามาดูในส่วนของตัวเกมกันก่อนดีกว่านะครับภาพสวยสุดจัดนะครับดูดิโอ้โหนี่เลือกเพศชายเพศหญิงนะครับแล้วก็โลลีได้หมดเลยนะครับในอันนี้อาชีพกระบี่นะครับซึ่งอาชีพต่างๆเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปก่อนๆนะฮะนี่อันนี้อาชีพร่มร่มก็จะมีแค่หญิงกับเด็กสาวนะครับจะไม่มีเพศชายแล้วก็อาชีพของคนเหล่ท่อก็หล่อเท่นะครับอาชีพทวนนี่เลยซึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะเล่นอาชีพร่มนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกอาชีพก่อนเลยนะครับมาถึงตอนทดสอบเนี่ยผมเลือกเป็นขุยนะขุยก็โหดนะครับ combo มัน combo ดีเลยแหละ พี วี พี ก็สุดนะครับแต่ว่าอยากเปลี่ยนไปเล่นร่มบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็เลือกอาชีพร่มก่อนเลยละกันแล้วเราก็ทำการสร้างตัวละครนะครับเราก็ต้องสร้างให้เหมาะกับตัวเองชอบแบบไหนสร้างมันออกมานะครับเพื่อจำลองว่าเราเนี่ยกำลังเข้าสู่โลกแห่งจอมยุทธกันนะครับ <laughs> ยอมไม่ได้นะครับเล่นไม่เก่งแต่ตัวต้องเท่ไว้ก่อนนะ อ่าเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็จะรออะไรกันล่ะเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่ครับโอ้โหดูภาพดิอะไรมันจะสุดขนาดนี้ครับดูโอ้โหนี่แค่เนื้อเรื่องนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนเนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือกคุณภาพนะครับถ้าเล่นใน พี ซี เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับโอ้โหภาพชัดแบบละเอียดเห็นยันฝุ่นน่ะ อ่าก็ปกตินะครับเริ่มแรกก็จะเป็นพวก quest สอนเล่นมือใหม่ทั่วไปนะครับเราก็ทำการวิ่ง quest เบื้องต้นไปได้เลยนะครับนี่มาครับโอ้โหนินจาแอบบนต้นไม้นะผมขอกดข้ามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับอยากสู้แล้วนะนี่มาดิครับโอ้โหมาดิครับนี่ดูสีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะครับชัดเจนไหมล่ะหืมชัดเจนไหมล่ะ ชัดเจนไหมล่ะชัดเจนไหมล่ะ นี่โอ้โหแล้วดูเราสามารถหมุนได้แบบมุมกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับดูในวันที่ฝนตกขนาดนี้ฮะ รายละเอียดฝนแม่น้ำดูดิฝนตกยังละเอียดขนาดนี้นะผมบอกเลย สุดจัดครับนี่สู้แบบมุมมองแบบไกลแบบ เห็นขนตา อ่ะเดี๋ยวลงดันโชว์กันสักหน่อยดีกว่านะผมว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับกดจับคู่ข้ามเซิร์ฟโอเคแล้วก็เริ่มจับคู่นะครับอ่าลองลงดันกันสักนิดนึงนะครับนี่บรรยากาศการลง dungeon เขาเสียนมังกรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นจับคู่ตั้งทีมมานะครับแล้วก็ช่วยกันลงดันนะ ปึ๊บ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  มาดิครับไม้ตายสักนิดนึงนี่ครับดูดิโอ้โหให้เห็นเลยว่าภาพสวยขนาดไหนนะครับโอ้โหดูดิครับทุกคน ภาพนี้สวยเกินไปแล้วโอ้โหสวยจริงๆแหละต้องยอมรับเลยนะ เนี่ยครับเราก็ลุมตีไปเรื่อยๆนะครับเหมือนลงบอสทั่วไปนั่นแหละลงดันนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยครับก็จะได้ของมา
几只袖，
ได้อะไรเนี่ยจี้กระจ่างหยินนะกดเพื่อใส่นะครับเห็นไหมก็จะบวกค่า
不打了，我带你们去见我爹。
ซี พี ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวระบบเกมเนี่ยมันจะค่อยๆปลดไปตามเลเวลนะครับเรื่อยๆในแต่ละวันนะไม่ต้องไปรีบนะครับเล่นเรื่อยๆได้นะครับคนไม่มีเวลาก็สามารถเล่นได้นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นี่ครับพาวิ่งชมเมืองหน่อยละกันเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับว่าเติมแพ็คไหนคุ้มบ้างเติมยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของพวกหน้า interface ต่างๆกันสักนิดนึงนะครับขวามือบนเนี่ยก็จะเป็นพวกคัมภีร์เทคนิคบัตรพาสนะครับตำรากิจกรรม login แปดวันได้ของอะไรพวกนี้นะครับ เส้นทางยุทธภพนะเก็บค่า active รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าถึงวันที่สิบนะครับแล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับกิจกรรมออนรางวัลออนไลน์ฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับให้เรารับรางวัลเช็คอินประจำวันรางวัลตามเลเวลต่างๆนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดรับกันได้นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยครับพวกกิจกรรม quest รายวันต่างๆ quest รายสัปดาห์ quest จำกัดเวลาภารกิจแห่งยุทธภพนะครับก็ ทำกันให้หมดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าแล้วก็เมนูหน้าเมนูเนี่ยก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ หรือหาอะไรไม่เจอเนี่ยให้ลองกดคลิกที่หน้าเมนูเจอแน่นอนนะครับเนี่ยมันรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ